เอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Grand Theft Auto Online ใน part ที่ 208 กันแล้วนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาแต่งรถกันเหมือนเดิม แล้วรถที่เราจะมาแต่งกันในวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ ยังอยู่ในร้าน Southern ร้านนี้อีกเช่นเคย เลื่อนลงมาข้างล่างเลย ก็จะเจอกับรถคันที่เราจะมาแต่งกันในวันนี้ ก็คือนากาซากิ Street Buster สำหรับรถคันนี้ก็เป็นรถ ATV นะครับ เป็นรถสายลุย แล้วดูตรงนี้ดิ มีคาบูด้วยนะครับคุณผู้ชม เห็นคาบูแบบชัดเจน ไม่แน่ว่ารถคันนี้เราอาจจะสามารถแต่งพวกเครื่องข้างในได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า มาดูซิว่าการแต่งรถคันนี้จะออกมาเป็นแบบไหน แต่ก่อนที่เราจะไปแต่งกันนะครับ หลายๆคนอาจจะมีความสงสัยว่ารถที่จอดอยู่ข้างหลังผมนี้ เป็นรถของใครนะครับ ผมแอบไปแต่งมาเหรอ เอาเจ๊มอง เอา <laughs> เฮ้ย อะไรวะ ไม่เป็นไรเหรอ นี่เราอุตส่าห์ต่อยเจ๊แกแล้ว โอเค ช่างเจ๊แกไป แหม มีทิ้งถ้วยกาแฟไว้ให้กินอีกนะ โอเคครับ สำหรับรถคันนี้ก็ไม่ใช่รถผมนะครับ มันเป็นรถ AI ดูสิครับ ดูความเป็นรถ AI สมัยนี้ เช็ดเค จะเท่ไปไหนวะ ผมก็ไปขโมย AI มานะครับ รถคันนี้ แล้วดูภายใน ภายในนี่แบบเบาะซิ่งด้วย แม่เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอลองเอาเจ้าคันนี้ ไปเข้าบ้านดูก่อน ไม่รู้ว่าจะสามารถเอาเข้าบ้านได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า อ้าวเฮ้ย ได้เฉยครับคุณผู้ชม เช็ดเค ปกติมันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เอาว่ะ ได้รถฟรี1คันนะครับผม ไม่ธรรมดา วันนี้ซื้อรถ1คัน ได้รถฟรีอีก1คัน ซื้อ1แถม1หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตอนนี้ ATV ก็จอดอยู่ฝั่งตรงข้ามของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโฉมกันเลย ดูโฉมกันแบบชัดๆ เช็ดเค สุดยอดนะครับ นี่เป็น ATV คันแรกเลยหรือเปล่าที่เรามาแต่งกัน น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยแต่ง ATV มาก่อนเลย ไปกันเลยครับ เดี๋ยวขอ มาร์กก่อนครับผม ร้านแต่ง ไปเลย เดี๋ยวนะ มันยกล้อได้หรือเปล่าครับ ATV คันนี้ ทดสอบ โอ้โห ยกได้ด้วย แม่ สมแล้วที่เป็น ATV <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงร้านกันแล้วนะครับผม เปิดร้านเลยเฮีย ผมมาแล้ว จัดเต็มไปเลยครับสำหรับคันนี้ อย่างแรกก็เกาะกันก่อนเลย เกาะ 50,000 เบรก 35,000 นะครับ อันนี้คืออะไร อ๋อ เป็นกันชนด้านหน้านะครับแม่ เอาเรื่องเหมือนกันว่ะคันนี้ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ต้องคาร์บอนอยู่แล้วครับ สวยงาม จัดไป อันนี้ body work อ๋อ เป็นด้านหลังนะครับ เดี๋ยว ถ้าติดนี่มันจะเหมือนแบบ เด็กน้อยเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้น เราไม่ใส่ดีกว่าครับ เอาออกไปเลย เพื่อความเท่ โอ้ อันนี้เป็น body นะครับ เป็น body โครงนั่นเอง แบบไหนสวย แบบนี้ดีกว่าครับ 1,300 แม่ถูกๆครับ ถูกๆ อันนี้คืออะไร โอ้โห เดี๋ยว ยังมีใหญ่กว่านี้อีกเหรอ เชดเค อันนี้คาร์บอนนะครับ ยังไงเราก็จะต้องเอาคาร์บอนกันอยู่ดี เฮ้ย อันนี้สวย 3,000 จัดไปเลย เต็มเหนียวครับคันนี้ อันนี้เป็น บังโคลนนะฮะ เอาไว้บังโคลนนั่นเอง <laughs> บังโคลนจะให้เอาไว้ทำอะไรล่ะ 3,300 ก็สวยนะครับ จัดไปเลยดิ มาที่ Engine นะครับ เราต้องจูนให้สุดเลเวล 4 ไปเลย เงินเยอะครับวันนี้เงินเยอะ อย่าแต่งเพลินจนเงินหมดกันแล้วกัน อันนี้คืออะไรครับ เดี๋ยวนะ อะไรวะ เฮ้ยมองไม่เห็นว่ะ อ๋อ เห็นแล้วครับ เหมือนว่าจะเป็น ที่ระบายอากาศ ที่ระบายอากาศจัดไปครับผม คาร์บอน คาร์บอนทั้งคัน อันนี้เป็นท่อครับ โอ้ ท่อแบบไหนดีคุณผู้ชม อันนี้เป็นท่อคู่นะครับ อันนี้ก็ท่อคู่ คู่หมดเลยจังหวะนี้ twin คาร์บอนก็ไม่เลวนะครับ จัดไปเลย 9,000 เยี่ยม อันนี้เราไม่ใช้อยู่แล้วครับระเบิด เสียงแต่นี่เลยครับฮาโลวีน 40,000 ไปเลย โอ้โห แค่เสียงแต่นี่กินขาดครับ ราคานะกินขาด <laughs> ไฟซีนอนครับจัดไป มีอะไรอีกไหม อันนี้ประกันเราทำไปแล้ว ป้ายทะเบียนครับ 600 อีกเช่นเคย มาที่สีกันแล้วครับคุณผู้ชม จัดไปเลย คันนี้นี่เอาสีไหนกันดีฮะ อย่างแรกก็ต้องมานี่สีด้านกันก่อนเลย สีด้านน่าสนใจสำหรับรถคันนี้ผมก็ขอเลือกใช้เป็นสีน้ำเงินก็แล้วกัน น้ำเงินอีกแล้วนะครับ เป็นคนชอบหลายสีไงช่วงนี้ สีน้ำเงินสีแดงสีเหลืองนี่ชอบหมดเลยครับ มาที่สีที่2ครับ เป็นสีด้านเหมือนเดิม ขอเป็นสีขาวก็แล้วกัน น้ำเงินขาว หมดหรือยังครับน่าจะหมดแล้ว มาที่สเกิร์ตนะครับสเกิร์ตด้านข้าง โอ้ เชด 14,000มันน่าจะโอเคที่สุด นี่แหละจัดเต็มไปเลย มีสปอยเลอร์ด้วย โอ้ ว้าว โอ้พระเจ้า เดี๋ยว ATV มีสปอยเลอร์ <laughs> แบบไหนสวยครับคุณผู้ชม 14,000 อยู่แล้ว เอาตามราคาที่แพงที่สุดเลย มันน่าจะดีที่สุด ระบบเกียร์ครับ 40,000 จัดไปตอนนี้เงินเหลือ 290,000 แล้ว ติดเทอร์โบไปด้วยครับ 50,000 ต่อมาก็ ล้อกันแล้วนะครับ สำหรับล้อผมก็ขอเลือกใช้เป็น Endo V1 เหมือนเดิมนะครับ จัดไปเลย ต่อมาก็สีล้อครับคุณผู้ชมสีนี้ก็ใช้ได้นะครับ Candy Red โอเค เอาไปเลยครับมันต้องฉีกแนวหน่อยครับรถเราคันนี้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว ต้องอันนี้ด้วยครับดีไซน์ ต่อมาก็ กันกระสุนเดี๋ยวนี้กันกระสุนเราไม่ต้องซื้อเลยนะครับมันติดไว้ให้แล้ว งงเลยครับจังหวะนี้ มาที่สีควันนี่ก็ เอาเป็น สีไหนดีฮะ สีชมพูไปเลย สีพริ้ง โอเคหมดแล้วหรือยัง หมดแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้ จัดเต็มกันเลยทีเดียว ตอนกลางคืนซะด้วยฮะวันนี้อ้าวเฮียไม่ยอมปิดประตูอีกแล้ว ว่ายังไงเฮีย จะเอาใช่ไหมเฮีย <laughs> อะไรเล่าอะไรเล่านี่ตายไปดิ โอเคครับขอเผาศพให้ด้วยเลย พังไปซะร้านเฮียเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่า ยกล้อเลยคุณผู้ชมโอ้โห เยี่ยมยอดครับผมโอ้เดี๋ยวทำไมมันแรงเช่นนี้ <laughs> แม่ ไม่ไหวเลยการควบคุมนี่แบบ ซิกแซกมากฮะรถคันนี้เราก็จะพุ่งลงไปข้างล่างด้วยความเร็วสูงนะครับแล้วเราก็จะไปสตันข้างหน้าของเรานี่เองโอเคเฮ้ยพี่หลบไป โอ้โห ตายคาที่เลย แม่ เราถึงกับกระเด็นออกมาจากรถเลยสงสัยว่าพี่แกจะอ้วนเกินไป ตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางที่จะสามารถทดสอบ ATV ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนี่ ดูการเข้าโค้งครับผมโอ้โหใช้ได้ แม่ไม่ธรรมดานะครับ ATV คันนี้ ความเร็วก็ใช้ได้เลย ไม่เร็วมากไม่ช้ามากโอ้โหไปแล้วฮะนี่มีหมุนฮะ <laughs> แล้วดูท่าตาย ท่าตายนี่ขาชี้ฟ้าเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอหยุดเอาไว้เท่านี้กันก่อน เอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปแล้วจ้า บุกน้ำลุยป่าลุยไฟ